โอเคครับอยู่กับผม STAR MAX นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ map Anime Switch นั่นเองนะครับผมก็เป็น map เดิมนะครับ แบบนี้ ก็ตามต้นคลิปเลยนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลย รีวิวจอมมันบูมนะครับ นี่นะครับนี่ จอมมันบูมบวกทราวก็สปีนะครับ ก็เป็นแบบอันนี้เลยนะ ผมจะรีวิวแบบไม่อัพอะไรนะไม่อัพอันนี้ผมลองไปเล่นตาหนึ่งแล้วนะเวล4แบบอันนี้ผมจะเล่นแบบไม่ได้อัพอะไรนะครับ นี่ ก็ตัวนี้เขาบอกว่ากากสุดเลยนะกากสุดใน Mythic นะผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ผมต้องมาลองกับตัวนี่ จอมมันบูนะครับ จะมีร่าง EVO นะครับ เป็นอีกร่างหนึ่งนะ เรามาหาบูมาก่อน นี่นะครับ จอมบูจะเป็นอะไรเนี่ยคิดรัมเบิลเป็น destruction นะครับ ใช้ตัวโคตรเยอะครับ ไอตัวม่วงๆ80 ตัวเลย แล้วก็ ใช้ตัวเขียว 20 ตัว แล้วก็ตัว อันนี้ชมพูชมพูเข้มๆนะ15 ตัวนะครับ ก็ EVO ยังไงผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมต้องแบบลองไปฟาร์มเพื่อ EVO ตัวนี้นะดูนะครับ โอเคครับ งั้นเรามารีวิวจอมมันบูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ เราจะมาในด่านนาเมกด้วยนะ นี่ เราจะลองเล่น Infinite ไปเลย เล่น Infinite ไปเลย มา กด play ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ นี่ รูปโมเดลก็จะประมาณนี้เลยนะ เท่ๆเลยเคมอนมาแล้วนะครับ การตีธรรมดานะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ มัดเท่ๆ ส่วน damage ก็จะ damage 5นะครับ ต่อยเร็วอยู่นะผมว่า โอ้ย เท่มากเลยนะครับ ส่วน skill พุ่งนะครับ skill พุ่งโทจิมันจะเป็น skill พุ่งแบบนี้ครับ กลิ้งเอานะครับ skill กลิ้ง แต่จอมมันบูนะครับ จะเป็นแบบ skill อย่างนี้เลย เท่ นี่พุ่งเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับ พุ่งแบบมีออร่าสีม่วงๆนิดหน่อยชมพูนะครับ นี่ เฟี้ยวๆเลยครับ จอมมันบู ต่อไปนะครับเป็น skill 1นะครับ เป็น อันเนี้ย destructive ใช่ปะคาเมคาเมห้าเมห้านะครับ นี่ ก็เป็นน่าจะปล่อยพลังขึ้นเต่านะครับ นี่ อย่างนี้เลย มา ฟุบ ตูมอุ้ยโคตรเท่ครับคุณดู การฉีดนะครับ ฉีดพลังขึ้นเต่าสีม่วง เนี่ยอย่างนี้เลย ตูม damage 4รัวๆนะครับ ถือว่าโคตรเท่เลยนะ damage 4รัวๆเท่อยู่นะครับท่านี้ ต่อไปท่าที่2นะครับ อะไรอะ Perfect เหรอ Perfect ใช่ไหมครับ โอเคเราลอง skill 2ครับ ปุ๊บ อุ้ย เหมือน skill พุ่งเลย แค่แบบเหมือนจะแบบก่อนพุ่งมันจะมีอะไรต่อยๆอ่ะเหมือนจะต่อยใช่ไหม เดี๋ยวรอดูก่อน นี่ครับปุ๊บ อ๋อ มันต่อยแล้วก็พุ่งไปเสยนะครับ ใช่ไหม เท่ๆนะครับ โอเค ต่อยก่อน โอเคครับ ส่วน skill ที่ 3 นะครับ เป็น Mystic Ball Smash นะครับ ก็เป็นลูกบอลอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราลองกดดูนะครับ ไป ฟุบ อุ้ย ดู skill นี้เท่เท่มากเลยครับคุณดู skill แบบเอาตัวขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็แบบเอาออร่าสีม่วง นี่กระโดดทุ่มอย่างนี้ศัตรูติด stun ด้วยนะครับ damage 25อุ้ยนานอยู่นะ stun นานอยู่นะครับ ข้างล่าง ลงกระโดด นี่ต่อยอย่างนี้เลย โอเค ส่วน skill ที่ 4 นะครับ เป็น Human Extinction นะครับ โอเค ลองกดดูกับบอสเลยนะครับ นี่กด 4 ไป ฟุบ โอ้ มันจะเป็นอะไรจิ้วๆลงมาครับรัวโอเค ลองกดอีกรอบนะครับ ปุ๊บ ตู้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  damage ต่อเนื่องแบบ damage 10ต่อเนื่องเลยนะครับ โอ้ย ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะ นี่ แบบเอามา combo กันนะครับสำหรับ skill พวกนี้ครับ ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะสำหรับตัวนี้ เท่เท่แบบวันนี้เลย โหดเอาเรื่องเลย โอเคครับ คนดูก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าจอมมารบูตัวนี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆสำหรับผมนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวครั้งแรกนะก็ติดติดขัดๆนิดหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็มี skill แบบ skill stun skill อะไรรัวๆ damage ต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ต้องมาดูแบบร่าง EVO อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแบบมันจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะว่าแล้วก็มันจะคุ้มกับเสียเวลาที่ผมแบบ คุ้มกับการเสียเวลาหรือเปล่านะครับ ที่ผมแบบฟาร์ม EVO ตัวนี้ไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจอมมารบูตัวนี้นะก็ไม่ได้แย่เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับเป็นไงกันบ้างครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะคลิปนี้ผมไปละเจอกัน